สหกรณ์อิสลามศรัทธาชนอิบนุเอาฟ จำกัด กับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
SIC คือสหกรณ์อิสลามศรัทธาชนอิบนูอัฟจำกัดศรัทธาชนอิบนูอัฟ Islamic Cooperative เริ่มก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 โดยมีสหกรณ์อิสลามอิบนุอัฟจำกัดจากจังหวัดสตูลร่วมกับสหกรณ์ศรัทธาชนจากกรุงเทพมหานครได้มีมติร่วมกันในการจัดตั้งสหกรณ์เปลี่ยนชื่อสหกรณ์จากสหกรณ์ศรัทธาชนมาเป็นสหกรณ์ศรัทธาชนอิบนุอัฟจำกัด
การรวมตัวของเรามีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับพี่น้องสมาชิกสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ฮาลาลตามหลักชะรีอะห์ภิบาล เรามีความหวังเพื่อที่จะเป็นเป้าหมายของการรวมตัวของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ และเราก็พยายามที่จะรวมตัวของการเป็นผู้รับณโอกาสปัจจุบันจะเป็นผู้ให้ในอนาคตอินชาอัลลอฮ์นี่คือเราครับ
มาร่วมกันทำการเงินแบบอิสลามให้มีความเข้มแข็งเพื่อโอกาสสำหรับพี่น้องของเราได้มีโอกาสได้ใช้การเงินฮาลาลปลอดภัยจากดอกเบี้ยครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่เป็นสมาชิกและที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ของเรานะครับมาร่วมทำธุรกิจฮาลาลมาร่วมทำเศรษฐศาสตร์อิสลามของเราให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ
สหกรณ์อิสลามศรัทธาชนอิบนุเอาฟ จำกัด สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 076 8886 085 389 6886